จริงๆอ่ะตอนแรกหนูก็แอบกังวลใจเนาะว่าเราจะแบบโดนไปด้วยไหมเดือดร้อนไปด้วยไหมสุดท้ายวันนี้พอมันเป็นข่าวว่าใครที่ร่วมไลฟ์เนี่ยก็ต้องมาออกมาในฐานะพยานเนี่ยหนูก็ยินดีที่จะออกมาซึ่งหนูอยากจะชี้แจงทุกท่านว่าถ้ามีส่วนสมรู้ร่วมคิดอ่ะคงไม่ได้แค่ค่าจ้างเพราะถ้าได้ค่าจ้างแล้วต้องไปเสี่ยงต้องไปหลอกลวงประชาชนนะใครมันจะไปเอาถูกไหมพี่ซึ่งหนูไม่เอาแน่นอนหลังจากนี้หนูไปนี่คือสิ่งที่หนูรู้สึกผิดและเสียใจมากๆจึงรีบมาวันนี้เพราะหนูรู้สึกว่าอย่างน้อยหนูก็เป็นส่วนหนึ่งนะที่เหมือนทำให้
อืม อืม
เอฟ ซี ของเราบางส่วนที่ได้รับความเสียหายมารู้จักอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็รู้สึกเสียใจมากๆแล้วก็อยากจะตอบแทนแล้วก็อยากจะทำงานตรงนี้ให้บริสุทธิ์ไม่เอาอะไรที่มันผิดพลาดมาเป็นเยี่ยงอย่างในการใช้ชีวิตนะคะ
อยากฝาก
จากกรณีดราม่าที่กำลังเป็นกระแสเข้มข้นกันเลยทีเดียว กับร้านทองแม่ตั๊ก หลังขายทองคำตกมาตรฐานให้กับลูกค้า ซึ่งเป็นทองคำที่ไม่สามารถนำไปขายได้ ซึ่งมีผู้เสียหายจำนวนมาก งานนี้หลายคนก็ได้รับผลกระทบ ไม่ว่าจะเป็นอินฟลูเอนเซอร์ เหล่าคนบันเทิง หลายคนที่เคยไปไลฟ์ขายทอง ขายสินค้ากับแม่ตั๊ก ก็รีบออกมาเคลียร์ ออกมาแสดงความบริสุทธิ์ใจ ว่าไม่ได้มีส่วนสมรู้ร่วมคิด เช่นเดียวกับนักร้องสาว เจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่น ก็รีบออกมาแสดงความบริสุทธิ์ใจ พร้อมน้อมรับผิดที่รับงานโดยไม่ได้ไตร่ตรองให้ดีกว่านี้
เจนนี่วันนี้มาแสดงความบริสุทธิ์ใจของเราเป็นไงบ้างคะ
ค่ะ ก็สบายใจขึ้นค่ะเหมือนเราได้พูดในมุมของเราไปหมดแล้วจะได้แบบว่าเหมือนค้างคาคำถามของสังคมมาพอใช้ได้ค่ะพี่วันนี้ก็เหมือนแบบทุกประเด็นก็น่าจะครบอยู่ค่ะ
อืม มันเป็นความตกใจหรือว่ายังไงคะกับเรื่องราวที่มันเกิดขึ้นจนเราต้องรู้สึกว่าต้องออกมาแล้ว
จริงๆไม่ได้ตกใจค่ะแต่เพื่อความสบายใจของทั้งตัวเจนนี่ครอบครัวแล้วก็แฟนคลับแล้วก็หลังจากนี้เราจะได้ทำมาหากินกันต่อโดยที่ไม่ต้องมานั่งตอบคำถามอยู่แบบเรื่อยเปื่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่ค่ะ
ค่ะ ค่ะ ตอนแรกที่เจอข่าวเป็นยังไงบ้างคะ
ข่าวอันไหนคะ
ที่เห็นข่าวของเขาเองเป็นยังไงบ้าง
ถ้าของพี่เขาเองเราก็มันก็ก็ตกใจนิดนึงค่ะเพราะว่าสุดท้ายเนี่ยไม่ว่าเราจะทำอะไรเนาะถ้ามันถูกก็คือถูกถ้าผิดก็คือผิดค่ะพี่
อืม พอ พอมัน แล้วพอมันเป็นเราล่ะ มันมีภาพแบบว่าออกมาไลฟ์กับคนดัง
ค่ะ
คนบันเทิงเยอะแยะไปหมดเลย
ซันนี่คุยดิ
เอ่อจริงๆอ่ะตอนแรกหนูก็แอบกังวลใจเนาะว่าเราจะแบบโดนไปด้วยไหมเดือดร้อนไปด้วยไหมสุดท้ายวันนี้พอมันเป็นข่าวว่าใครที่ร่วมไลฟ์เนี่ยก็ต้องมาออกมาในฐานะพยานเนี่ยหนูก็ยินดีที่จะออกมาเพราะว่าหนูจากที่หนูปรึกษาทางทนายเขาบอกว่าถ้าเจตนาเราดียังไงเราก็ไม่ผิดค่ะมันอยู่ที่เจตนาเพราะว่ามันอยู่ที่หลักฐานทุกอย่างด้วยค่ะพี่
อืม อืม อือฮึ อืม เล่าอีกครั้ง
อย่างก่อนหน้านี้เราโดนหนักขนาดไหนครับแบบว่าคอมเมนต์หรือชาวเน็ตทัวร์ลงเยอะเหมือนกัน
ก็เยอะอยู่ค่ะมีทั้งแบบเห็นต่างว่าเราเข้าข้างคนผิดหรือว่าทำไมเราปล่อยผ่านเรานิ่งเงียบหรือว่าทุกวันนี้เหมือนสิ่งที่เราทำเนี่ยเหมือนกันหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็พยายามที่จะเงียบค่ะวันนี้วันนี้คือเป็นวันแรกที่ออกมาพูดจริงๆอ่ะก็แบบตั้งใจว่าจะจะพอแล้วแต่เมื่อกี้พี่หนุ่มก็บอกว่าพูดได้เลยกับพี่ๆสื่อข่าวก็ยินดี
อืม อืม เจนเล่าให้ฟังอีกครั้งได้ไหมว่าแบบเราไปรู้จักกับเขาได้ยังไงคะ
ก็พี่เขาจ้างงานเราไปไลฟ์สดค่ะขายสินค้าต่างๆค่ะแล้วก็ในส่วนของร้านทองก็มีสองครั้งแต่ในส่วนของร้านทองที่เจนนี่ไปไลฟ์เนี่ยยังไม่ได้มีตัวสินค้าที่เป็นข่าวที่มีผู้เสียหายค่ะใช่
ตอนที่เรา เขาจ้างเรา เรามีการเช็กไหมคะว่าความน่าเชื่อถือของเขามันเป็นแบบไหน
เอ่อ หนูไปไลฟ์ อ่า โปรโมทสินค้า ซึ่งโปรโมทสินค้ามันไม่ได้น่ากลัวอยู่แล้ว
ค่ะ
มันก็ขายของขายสินค้าทั่วไปเนาะ แล้วก็พออยู่ๆวันหนึ่งพี่เขาก็บอกว่าเนี่ยช่วยมาไลฟ์ร้านทองเราก็เชื่อใจ เพราะว่ามันมีหน้าร้านทองอยู่จริงๆ
ค่ะ
แล้วก็เราก็ไม่ได้คิดอะไรเยอะ
อืม
แล้วก็เหมือนบุคคลทั่วไปค่ะ หนูก็รู้จักพี่เขาเหมือนที่ทุกคนรู้จักเลย
สิ่งที่เขาให้พูด หรือว่า ไดอะลอก ที่เขาแบบบังคับมาว่า จำเป็นต้องพูดนะ หรืออะไร มันมีไหมคะ?
จริงๆมีค่ะ แต่ว่าหนูก็จะไตร่ตรองก่อนว่ามันพูดได้มากน้อยแค่ไหน
อืม
แล้วมันอิงกับความจริงมากน้อยแค่ไหนค่ะ
มันมีสิ่งที่เกินไปไหมคะ?
นิดหน่อยค่ะ นิดหน่อยเกี่ยวกับเรื่องของการรีวิวในบางครั้ง
อือฮึ
หรือว่าเรื่องของคอนเทนต์ในบางครั้งค่ะ เราก็ safe safe แล้วก็พยายามที่จะไม่เป็น ไม่เป็นศัตรูกับใคร ทั้งตัวที่แบบพี่เขาให้พูด หรือว่าทั้งกับผู้บริโภคอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราพยายามแบบไตร่ตรองแล้วก็ใช้สติในการทำงานค่ะ
กับทองเองไปไลฟ์กี่ครั้งอะคะ?
สองครั้งโดยประมาณค่ะ
อะฮะ เป็นยังไงบ้างคะตอนที่ไปไลฟ์ เราเห็นแบบกระแสไหมคะว่า อุ๊ย ขายดีมากเลย ใคร ๆ ก็เชื่อเขา
ใช่ค่ะ ตอนนั้นที่ไปไลฟ์ร้านทองก็ยอมรับว่าขายดี แล้วก็เหมือนพี่เขาจัดโปรมีโค้ดส่วนลดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราก็โอเค แต่ว่าในไลฟ์ของหนูที่ไปไลฟ์ค่ะ มันไม่ได้มีตัวที่เป็นราคาแพงจนเกินเหตุอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราก็เลยไม่ได้เอะใจ ใช่ค่ะ
มันมีโปรที่จัดมาขึ้นเพื่อเจนไหมครับ แบบเจนนี่มาไลฟ์เราจัดนี้ให้เลย อะไรแบบนี้
มีอยู่ค่ะ มี
แล้วเป็นยังไงบ้างอะกับ กับโปรนั้นเอง?
ก็ เนี่ยเหมือนยังไม่ได้มีใครออกมาพูดว่าได้รับความเสียหายนะคะ ก็จะเป็น เอ่อ ปี่เซียะเส้นเล็กอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะว่าตัวเราเองเราก็เชื่อ
อะฮะ
เชื่อถือของปี่เซียะ แล้วพี่เขาก็มีการยืนยันว่ามีการไปมูมาจากต่างประเทศจริง เราก็แบบก็เชื่อ เพราะเราก็เห็นภาพที่เขาให้ดูอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
แต่ว่าจนกระทั่งพอมารู้ว่าเนี่ยเหมือนการตลาดหรือว่าเทคนิคการขายต่างๆเนี่ยมันเริ่มแบบเข้าข่ายผิดกฎหมายอะไรเงี้ย เราก็เอะใจแล้วก็รู้สึกไม่สบายใจด้วย
อืม
เพราะว่าเราก็เคยเป็นคนหนึ่งที่เคยไปอยู่ในไลฟ์ตรงนั้นค่ะ
แล้ว
อย่าง
ร้านทองเขาเหมือนเหมือนร้านทองปกติทั่วไปไหมครับ
ทั่วไปเลยค่ะ เป็นร้านใหญ่เลย แล้วก็เป็นสาขาใหม่ที่เพิ่งเปิดใหม่ เราก็เชื่อใจเหมือนที่ทุกคนเห็นแล้วค่ะ
อย่างมูลค่าทองกับราคาที่เขาขายไป ตอนนั้นเจนรู้สึกแบบมันเอ๊ะ ๆ ไหมว่า เฮ้ย มัน มัน มันเท่ากันไหม มันสมเหตุสมผลไหม?
อืม ตอนนั้นของหนูไม่ได้ราคาแพงมากค่ะหนูก็ไม่แน่ใจว่าทำไมหนูถึงได้ขายเซตนั้นที่มันไม่ได้ราคาแพงมาก
อืม
แล้วก็เหมือนตัวค่ากำเหน็จอะไรเงี้ย
อืม
ก็รู้สึกว่าถูกลงจริงๆ เพราะว่าถ้าซื้อวันนั้นกับเจนนี่มันก็จะมีเหมือนโค้ดคูปองต่างๆอะไรเงี้ยค่ะ เข้ามา
ถ้ามองภายนอกของเขาน่า น่า น่าซื้อไหมอะ?
ถ้าวันนั้นก็น่าซื้อ เพราะว่าหนูก็เอากลับบ้านเหมือนกัน
เหรอ
ใช่ค่ะ ถ้าถ้าณวันนั้น
คือ คือ คือเขาให้หรือว่าเจนเอากลับซื้อ
ก็
เอ่อ
ซื้อเอง
เอง
หนูบอกว่าหนูอะนับถือมากเลยปี่เซียะ
ด้วย
เพราะว่ามันเป็น อ่า ของมูที่เก็บเงินแล้วมันไม่รั่วไหล เพราะว่าไม่มี
อืม
ไม่มีทวารอะไรอย่างเงี้ย
เออๆ
เราก็เชื่อใช่ไหมคะเราก็แบบ
ๆ ๆ ๆ ๆ
ก็เอากลับบ้าน
แล้วตอนนี้คือยังเก็บไว้อยู่ไหมคะ?
<laughs> ก็ยังมีค่ะ
เอาไปเช็ค
เพราะ
เหรอ?
ไหมคะจะเอาไปเช็คไหม
อืม ไม่เช็คดีกว่าค่ะ ปล่อยผ่านแล้ว เพราะว่าตอนนี้เราก็เหมือนได้บทเรียนแล้วก็ได้เรียนรู้ ใช่ค่ะ
ตอนที่เก็บ เก็บไว้ดีไหมครับ ปี่เซียะตัวนั้น?
ก็เก็บไว้ดีค่ะ เพราะว่าของมูต้องเก็บไว้ดีๆ เพราะมันถึงจะปังอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อา แล้วตอนนี้ยังจะเก็บรักษาไว้แบบเดิมไหมคะ?
ก็เก็บไว้ที่เดิมก่อนค่ะ
อย่างตอนนี้คือชาวเน็ตบางคนเขาจะมองว่าเอ้ยเราเป็นพวกเดียวกันอะไรเงี้ยคนเขาจะ
<chuckles>
ค่ะ
เหมาไปอย่างนั้น
อ่า จริงๆ เจนนี่บอกทุกคนตลอดว่าต่อให้เราเกิดที่เดียวกันเป็นพี่น้องกันนามสกุลเดียวกันนิสัยคนเราย่อมไม่เหมือนกันและต่อให้เราจะ
อ่า
แสดงออกมาแบบไหนหนูเชื่อว่าสังคมไทยแล้วก็เรื่องของระยะเวลามันบอกเสมอ ถ้าใครทำดีก็ต้องได้ดี ใครทำชั่ววันหนึ่งก็ต้องเปิดโปง
เจนเชื่อว่าสิ่งที่ลูกค้าเขาซื้อไปอะ เป็นเพราะว่าเขาเชื่อเจนด้วยไหมว่าแบบว่าไป
เพราะความเชื่อใจนี่คือสิ่งที่หนูรู้สึกผิดและเสียใจมากๆจึงรีบมาวันนี้เพราะหนูรู้สึกว่าอย่างน้อยหนูก็เป็นส่วนหนึ่งนะที่เหมือนทำให้
อืม
เอฟ ซี ของเราบางส่วนที่ได้รับความเสียหายมารู้จักอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อือ ๆ ๆ
ก็รู้สึกเสียใจมากๆ
อืม
แล้วก็อยากจะตอบแทนแล้วก็อยากจะทำงานตรงนี้ให้บริสุทธิ์ไม่เอาอะไรที่มันผิดพลาดมาเป็นเยี่ยงอย่างในการใช้ชีวิตนะคะ
อืม อยากขอโทษไหมคะเจน อยากขอโทษแบบแฟน ๆ ไหมที่บางทีอาจจะ
เอาขอโทษแฟนๆด้วยค่ะ ที่ก่อนหน้านี้อาจจะไม่ได้ไตร่ตรองเรื่องของการรับงาน เพราะว่าเราเองก็เชื่อใจเหมือนที่ทุกคนเห็น เราก็เชื่อใจเหมือนเราก็เห็นภาพอย่างที่ทุกคนเห็น
อืม
เราก็ไม่ได้มีข้อสงสัย แต่พอวันนี้มันเกิดเรื่องเหตุการณ์แบบนี้สิ่งหนึ่งที่หนูจะทำเลยคือต่อไปในเรื่องของการรับงานหนูจะมีฝ่ายกฎหมายในการที่จะคัดกรองว่าใครที่จะร่วมไลฟ์กับเราคือหนึ่งต้องไม่มีเกี่ยวกับเรื่องของคดีความติดตัวสองจะต้องไม่มีการไลฟ์ที่แจกสินค้าที่ไม่ชัดเจนการขายทองที่รู้สึกว่าราคาโอเวอร์เกินจริง
อืม อืม อืม
หรือว่าการไลฟ์สินค้าที่เป็นกล่องสุ่มหรือซองแดงค่ะ อันนี้ก็จะไม่รับอีกต่อไป
ก็คือหลังจากนี้เรา save ตัวเองมากขึ้นอะไร
safe แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะพี่ เพราะว่าหนูเชื่อว่าถ้าเราทำงานสุจริตอะด้วยความสามารถที่เรามีมันยังมีอีกหลายงานเลย
อืม
ยังรักยังเป็นนักร้องได้ยังแต่งเพลงได้ยังขายออนไลน์ได้ โดยที่ไม่แบบต้องไปเสี่ยงกับอะไรแบบนี้กับเงินที่มันไม่ได้แบบเยอะมากค่ะ
ยังในส่วนหนึ่งครับในเรื่องของกฎหมายอะไรเราเรายังไม่ได้โดนเรียกยังไม่ได้โดนอะไรเลย
เอ่อยังไม่โดนเรียกแต่จะเข้าไปก่อนค่ะพี่จะได้เคลียร์ก่อนเลย
อืม
เพราะว่าถ้าเราเป็นผู้บริสุทธิ์และเราเจตนาดี เราต้องรีบแสดงตัว ไม่ใช่ว่าเราร้อนตัวค่ะ แต่เราอยากเคลียร์อยาก declare ตัวเองในทุกๆเรื่องค่ะ
อืมอืม
เขาไปชี้แจงที่ไหนครับ
คุณเจนนี่ครับสอบถามนิดนึงว่าหลังจากนี้ทางตำรวจเนี่ยเขามีการบอกว่าอาจจะมีการเรียก
ค่ะ ค่ะ
บุคคลที่เคยไปไลฟ์สดกับเขาเนี่ยไปให้ปากคำเพิ่มเติมเรากังวลใจในตรงนี้ไหมครับ
ค่ะ ไม่ได้กังวลค่ะ ตอนแรกมีกังวลตอนที่เราฟังมาว่า มาเราดูข่าวเนาะเขาบอกว่าคนไปไลฟ์ยังไงก็ผิด
ค่ะ อืม
ซึ่งเราก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยถ้ามันเป็นอย่างนั้นคือเราซวยมากเลยนะ เพราะเราไม่มีเจตนาและไม่มีส่วนสมรู้ร่วมคิด
อืม
ซึ่งหนูอยากจะชี้แจงทุกท่านว่า ถ้ามีส่วนสมรู้ร่วมคิดอ่ะคงไม่ได้แค่ค่าจ้างเพราะถ้าได้ค่าจ้างแล้วต้องไปเสี่ยงต้องไปหลอกลวงประชาชนนะใครมันจะไปเอาถูกไหมพี่
อืม อืม
ซึ่งหนูไม่เอาแน่นอน หลังจากนี้หนูก็ไปแสดงเจตจำนงว่าหลักฐานที่หนูมีการจ้างงานต่างๆ ว่าหนูรับงานมาเป็นค่าจ้างจริง ๆ แล้วก็ตอนนี้คือความโชคดีของหนูก็คือยังไม่ได้มีผู้เสียหายที่เกิดขึ้นจากไลฟ์ของหนู
อืม
แต่แน่นอนว่าหนูก็ต้องไปแสดงว่าเราไม่ได้มีส่วนสมรู้ร่วมคิด หรือว่าไม่ได้เป็นคนไปคิดโปรโมชั่นต่างๆ กับพี่เขาค่ะ
ตอนนี้ปรึกษาทนายบ้างหรือยังคะ?
ทนายของเราไหมครับ
อ่ามีปรึกษาบริษัทของทนายไพศาลค่ะ
ค่ะ
ใช่ค่ะ
อะฮะ
ค่ะ อย่างเรื่องประเด็นเงินสองล้านในวันเกิด คือเรื่องราวมันเป็นยังไงคะ
จริงๆอ่ะถ้าใครตั้งใจฟังดีๆ ทุกคนจะทราบว่าหนูอ่ะซื้อเอง
อืม
ถ้าเราแบบว่าตั้งใจฟังในวันไลฟ์หรือว่าคลิปบางคลิปนะคะ
นาฬิกา
แต่ว่าด้วยภาพสื่อต่างๆ
ค่ะ
หรือคลิปบางคลิปที่ทุกคนเอาไปพาดหัวข่าวว่าเปย์สองล้านของขวัญสองล้านมันก็เลยทำให้เข้าใจบิดเบือนว่าพี่เขาซื้อให้แต่หนูขอแสดงความบริสุทธิ์ใจตรงนี้ว่าหนูซื้อเอง
ค่ะ
แต่เพียงว่าช่วงจังหวะเวลาที่พี่เขาเอามามอบให้เนี่ยมันเป็นช่วงจังหวะเวลาที่เราเปิดตัวสินค้าพอดีอันนี้หนูก็เพิ่งทราบหน้างานพร้อมทุกคนเหมือนกันค่ะ
อืม อืม เขาให้ อ่า นิยามของเขากับเจนนี่ คือเป็น พ เหมือนพี่เหมือนน้อง
เป็นพี่น้องค่ะ
ตอนนี้คือยังไงคะ?
เอาจริง ๆนะคะพี่ หนูอะไม่เคยคิดจะซ้ำเติมใคร และหนูเชื่อว่าถ้าพี่เขาบริสุทธิ์ใจยังไงเขาก็รอด ถ้าเขาไม่ได้ทำผิด แต่ถ้าเขาทำผิด เขาก็ต้องรับผลไปตามสิ่งที่เขาได้รับ
อืม
ในความสัมพันธ์ของหนูกับพี่เขาจริง ๆ มันจบกันตั้งแต่ปี สองพัน เอ่อ ขอโทษค่ะตั้งแต่เดือนธันวาปีที่แล้ว
ปีที่แล้ว ค่ะ
คือหนูเป็นคนที่ถ้าหนูอยู่ตรงไหนแล้ว toxic หรือไม่สบายใจหนูจะเอาตัวเองออกมา
อืม
และอยู่ตรงไหนแล้วมีดราม่าหนูจะไม่อยากอยู่ เพราะว่าพี่ก็เห็นว่าชีวิตหนูอะมันมีดราม่าเยอะแล้ว
อืม
แล้วพี่รู้ไหมว่าหนูอยู่กับลูกอยู่กับครอบครัวหนูสบายใจมากๆ
อืม
ไม่ใช่ว่าเขาไม่ดีหรือว่าเขาไม่เคยให้โอกาสเราแต่เราเลือกได้ว่าเราจะอยู่จุดไหนที่ชีวิตของเราจะปลอดภัยและมีความสุขหนูก็เลยเริ่มเฟดตัวออกมาค่ะ
ค่ะ อืม เจนคิดว่าตอนนี้ ครั้งนี้เราพลาดไหมคะ?
พลาดไหมเหรอคะ
เออ กับการที่แบบไปร่วมงานกับเขา
ก็ถือว่าเป็นความผิดพลาดค่ะ เพราะว่าตอนนี้หลักฐานจากที่เราเห็นน่ะ มันก็ชัดเนาะว่ามีผู้เสียหายเกิดขึ้นจริง
อืม
ถ้ามันมีผู้เสียหายเกิดขึ้นจริง นั่นก็คือมันก็ต้องเกิดจากความผิดพลาด
อืม
แต่ทีนี้ต้องมาดูว่าตั้งใจหรือเปล่า อันนั้นคือเป็นเรื่องที่ต้องให้ทางฝ่ายกฎหมายเป็นคนพิสูจน์ออกมาค่ะ
อืม อืม ตอนนี้ก็ยิน ยินดีเนาะ ถ้าเกิดหลังจากนี้มีใครเรียกไปเรียก
ยินดีค่ะ
เรียกไปให้ปากคำเพิ่มเติม
ใช่ ค่ะ อ่า ต่อให้ไม่เรียกก็จะไปก่อนค่ะเพราะว่าเราอยากบริสุทธิ์แล้วก็อยากแบบหลุดพ้น
อืม
อยากออกมาแสดงให้ทุกคนเห็นว่าเนี่ยฉันไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องกับการฉ้อโกง หรือว่าการคิดโปรโมชั่นต่างๆเหมือนที่ทุกคนคิดไปว่าเราแบบสนิทหรือเปล่า
อืม
เรามือขวาหรือเปล่า
อืม
เราเป็นพรีเซนเตอร์ หนูไม่เคยขายของร่วมกับพี่
เธอบอกว่าหลังจากนี้จะรับงานต้องตรวจสอบให้ดีกว่านี้ หากเกิดความผิดพลาดแบบนี้อีกก็ไม่คุ้มเลยค่ะ